อานิสงส์ของการภาวนา หลวงปู่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการปฏิบัติบูชามาก เนื่องจากประโยชน์ที่จะได้รับในขณะที่ปฏิบัติสมาธินั้น ได้บุญพร้อมถึงองค์สาม คือทานศีลและภาวนา เกี่ยวกับทานมีกล่าวไว้ในพระสูตรว่าด้วยเรื่องของการให้ทานนั้น นับตั้งแต่การให้ทานกับเดรัจฉานร้อยครั้ง ไม่เท่ากับการให้ทานกับคนธรรมดาหนึ่งครั้ง ให้ทานกับคนธรรมดาร้อยครั้ง ไม่เท่ากับการให้ทานคนที่มีศีลหนึ่งครั้ง ให้ทานกับผู้มีศีลร้อยครั้ง ไม่เท่ากับให้ทานพระอริยบุคคลบุคคลขั้นโสดาบันหนึ่งครั้ง เรื่อยมาจนถึงให้ทานพระสัมมาสัมพุทธเจ้าร้อยครั้ง ไม่เท่ากับถวายสังฆทานหนึ่งครั้งโดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน และการถวายสังฆทานร้อยครั้งไม่เท่ากับ ถวายวิหารทาน ได้แก่โบสถ์วิหาร แต่ถึงจะถวายวิหารทานไว้มากมายถึงร้อยครั้ง อานิสงส์ก็ยังไม่เท่ากับการเจริญเมตตาจิต หรือการเจริญภาวนา ได้แสงสว่าง เพียงเท่าช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น เพียงครั้งเดียว ถ้าจะมีผู้แย้งว่าขณะนั่งสมาธิ ไม่มีการให้ทาน ขอตอบว่าทานในขณะปฏิบัติเป็นทานันยิ่ง คืออภัยทาน เพราะในเวลานี้ถ้าเราโกรธอาฆาตพยาบาทใครก็ตาม เราต้องให้อภัย มิฉะนั้นแล้วสมาธิจะไม่เกิดขึ้น ดังนั้นเราต้องมีเมตตาธรรมบังเกิดขึ้น จุดประสงค์ของพระพุทธเจ้า เกี่ยวกับการให้ทานนี้ก็เพื่อลดความเห็นแก่ตัวนั่นเอง ไม่ใช่เป็นการให้ทานเพื่อหวังผลตอบแทนอย่างเลอเลิศ เพราะจะกลายเป็นผู้โลภบุญ หลวงปู่ทวดเคยให้คำจำกัดความของบุญ กับอาจารย์สุภรัตน์ว่า บุญคือความสบายใจ ก่อนทำสบายใจขณะทำสบายใจ ทำแล้วสบายใจ คิดถึงทีไรสบายใจทุกที เรื่องศีลนั้น ในขณะที่ปฏิบัติเราจะเป็นผู้ที่มีศีลอย่างสมบูรณ์ เนื่องจากได้สมาทานและมีเจตนาที่รักษาศีลเรียบร้อยแล้ว ถึงแม้บางท่านจะภาวนาเลยก็ย่อมมีศีลอยู่กับใจ ศีลโดยแท้ คือภาวะปกติของใจที่ไม่กระเพื่อมไปตามอำนาจกิเลส เรียกว่าศีลใจก็ไม่ผิด เพราะว่าเราไม่ได้ไปผิดศีลข้อใดในขณะนั้น ตั้งแต่การฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกามเป็นต้น เมื่อเรามีศีลบังเกิดขึ้น อานิสงส์ของศีลย่อมทำให้เรามีความสุข มีชีวิตอยู่ก็มีความสุข ตายไปแล้วก็มีสุคติเป็นที่หวังอย่างแน่นอน สำหรับการภาวนามีจุดประสงค์เพื่อให้จิตเกิดความสงบ มีสมาธิ การบริกรรมภาวนาไม่ว่าสัมมาอรหังพุทโธหรือพุทธังธัมมังสังฆัง ต่างก็มุ่งหวังให้จิตเป็นสิ่งเหนี่ยวนำหรือได้ทำงานในสิ่งที่ดี เนื่องจากสภาพของจิตมักจะอยู่ไม่นิ่ง เหมือนลิง มีอาการซุกซน คิดโน่นคิดนี่ ไม่มีสมาธิ ผู้ปฏิบัติจึงต้องอาศัยคำภาวนา ผูกจิตเอาไว้ไม่ให้วอกแวกไปทางอื่น เมื่อมีสติอยู่กับคำภาวนา จนจิตเกิดความสงบ หรือบังเกิดแสงสว่างขึ้น จึงมีอานิสงส์พร้อมกัน ในเวลาเดียวกัน เป็นการรวมตัวของบุญที่กระทำขึ้น จึงมีอานิสงส์มากกว่าการตักบาตร หรือการทำทานเพียงอย่างเดียว ดังนั้นการปฏิบัติสมาธิหรือการภาวนา ดังที่หลวงปู่กล่าวไว้จึงเป็นการสร้างบารมีอย่างดียิ่ง อันให้ประโยชน์กับตนเองทั้งปัจจุบัน และภายภาคหน้าด้วยประการฉะนี้